สวัสดีครับหมอเก่ง Channel เช้าวันนี้หมอเก่งก็พาทำการเก็บองุ่นนะฮะองุ่นของหมอเก่งก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับพันธุ์ Beauty Seedless นะครับสีม่วงนะฮะ เห็นไหมครับ ถ้ามันสุกแล้วก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือ องุ่นนะครับ สุกเต็มที่แล้ว เดี๋ยวมาตามหมอเก่งมาเลยนะครับ มาเก็บองุ่นกันนะครับ เดี๋ยวเราหาอุปกรณ์การตัดองุ่นก่อนนะครับ นี่ฮะ ได้กรรไกรตัดกิ่งแล้วนะครับเก่งก็ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่เลยครับหมอเก่ง
นี่ครับเห็นไหมฮะ น่ากินไหมครับ องุ่นนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปไหว้คุณตาก่อนนะครับ พวงแรก ของสวนนะครับ มันรู้สึกว่าจะเหี่ยวไปด้วยนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับนี่ฮะเดี๋ยวหมอเก่งทำการตัดองุ่นก่อนนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็พอได้กินนะครับรุ่นนี้ครับนี่ครับ
พวงหนึ่งนะครับ
แถวนี้นะครับ เดี๋ยวหมอเก่งทำการตัดก่อนนะครับ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีพอได้กินพอได้ไปไหว้คุณตานะครับ เห็นไหมครับ องุ่นสวนหมอเก่งนะครับ
นี่
พวงนี้ก็ใหญ่เลยนะครับ องุ่น Beauty Seedless จากสวนของหมอเก่ง Channel เห็นไหมครับเช้าวันนี้หมอเก่งทำการเก็บ องุ่นนะครับ ค่อยทยอยเก็บมีไม่เยอะ พอได้กินนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยว เยอะแน่นอนครับ เราได้เรียนรู้ประสบการณ์แล้วนะฮะนี่ครับก็คือผลงานรุ่นแรกของหมอเก่งนะครับองุ่นออร์แกนิกนะครับแท้ๆเลยนะครับ 100%นะครับ เราทำการ เก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เช้านี้ครับก็พอได้กินนะครับนี่ฮะ พอได้กินพอได้เอาไป ไหว้คุณตานะครับเอาไปฝากพ่อฝากแม่ฝากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับล็อตแรกนะครับ หลักสูตร องุ่นศาสตร์บัณฑิตจบไปแล้วนะครับ รุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวรุ่นหน้ารับรองได้เยอะกว่านี้แน่นอนเลยนะครับ รุ่นนี้ได้พอกินนะครับ ค่อยฝึกฝีมือใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ องุ่นนะครับออร์แกนิกแท้ๆเลยนะฮะที่สวนหมอเก่ง Channel น่ากินเลยไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยว ทุกท่าน รอบหน้าได้กินแน่นอนนะครับอดใจรอนะครับ เดี๋ยวรุ่นหน้าเราจะทำให้มันเต็มสวนเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ